เอาเริ่มใหม่อะไรอีก
Easy there, short legs.
โอ้ไม่เริ่มก็สวัสดีด้วยนะครับผมทานี่ TOPONY นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Hon นะครับ Hero of Newerth นะครับผม
I drink to that.
ตัวที่ผมเล่นคือ Berserker นะครับผมเป็นร่างตัวน้อยโอ้โหไม่น้อยนะไอ้เหี้ยตัวใหญ่
Hear thunder, you'll see lightning.
มาก ตัวเตี้ยแค่ตัวเตี้ยเฉยโอ้โหแต่ตัวใหญ่มากคิดดูตัวดิ
You hear thunder, you'll see lightning.
หันมาดิเพื่อน เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
Easy there, short legs.
คือว่าหนาหนาว
Fuck off!
Right staff โอเคแล้วก็ Smackdown
You hear thunder, you'll see lightning.
สั่งให้ ก็นี่ไม่ใช่เหรอ Smackdown Turn
And here we go.
เติบนอนตึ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 นตานี้ก็ไม่รู้เป็นตาที่เท่าไหร่แล้วครับผม ผมก็จะเล่นให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผม เออผมลืมบอกทีมผมก็จะมีผม Berserker แล้วก็หลอดซัฟเฟอริสแล้วก็แซนเวดนะครับแล้วก็ฟักแล้วก็ฟินบิทวูดนะครับผมนี่หลอดนี่ทีมฝั่งศัตรูก็มีเปเบิลแล้วก็วิชั่นแฮกแล้วก็กันเลตแล้วก็ไพโรเมนเซอร์มัง กี้คิงนะครับ
You hear thunder, you'll see lightning.
ผมนี่มังกี้คิง เอาเชื่อมังกี้คิงไม่ได้ไปกลางวะโอ้ยนี่ไปกลางวิชั่นแฮก เหมือนวิชั่นแฮกผมจะเจอตาที่แล้วนะ
One drink for you,
ศัตรูหายไป
ten kegs for me. And here we go.
มาดิ มาดิ
Easy there, short legs.
มาดิ เก็บ ตังค์ไว้ก่อนเก็บตังค์ไว้ก่อน
And here we go. I drink to that. My favorite part.
อือ อือ อื อ
I like smacking you around.
ตั้งใจลาคีก่อนครับผม
You hear thunder, you'll see lightning. I drink to that.
มาดิดึงได้ก็ดึงกลับได้ครับ
You can't win this.
ตึง
You hear thunder, you'll see lightning.
เวลาคีย์ก่อนดีกว่า
I'll punch you till you see the fairies fly. I like smacking you around.
ดึงมาดึงครับดึง ครับ
My
อือมาดินะอ้าวตัดอะไรครับเพื่อน มารองเท้าแล้วครับผม
I like smacking you around.
ไอ้เชี่ยเนี่ยแม่งแม่งดึงคลิป กู
I'll punch you till you see the fairies fly.
กูไม่ให้มึงดึงหรอกนะ
My favorite part.
I'll punch you till you see the fairies fly. You'll hear thunder, you'll see lightning.
เอาแม่งดิเพื่อน
I drink to that. Easy there.
ไปเร็ว
And here we go.
First of many. Kiss my ass.
Kid. You'll hear thunder, you'll
อุ้ยเชี่ยเกือบ
And here we go.
กลับก่อนดีกว่า
Easy there, Rex.
ไม่ได้หรอกหลอดเพื่อนขอโทษ เย่
Hear thunder.
อุ้ยเป๊ปร่างลิงม่วง ร่างเขาสวยไอ้เหี้ย โย่ อย่า นี่ออกสนับก่อนอย่างแรกนะครับผม
I drink to that.
ระวัง
You'll hear thunder, you'll see lightning. And here we go. My favorite part. You'll hear thunder, you'll
มาดิกูตี
Fuck off!
มาดิโอเคเอารองเท้าก่อนดีกว่า
And here we go. You can't win this. I drink to that.
มาดิ มาดิ
I
มาดิ
smacking you around. And here we go.
เชี่ย
Easy there, Shortlegs.
มาดิ มาดิ
Here we go.
ไปแล้วอุ้ยจะตายจะตาย เฮ้ยหลอดสวย สวย
You'll hear thunder, you'll
สวยจัดหลอดสวยจัดหลอด ตรงนี้ดิเพื่อน ตรงนี้ดิ สวยเลย
Double damage.
โอเค
And here we go.
โย
You'll hear
มาครับผมได้รองเท้าเลยตานี้ไปสวยครับตานี้ไปได้สวยครับผมโอ้โหเชื่อน่ากินจริงๆมังกี้โอ้โห
Lighter.
สวย double damage เพื่อน double damage เพื่อน เออ สวยตรงนี้นี่ เอาเอาเพื่อนเพื่อนเราไม่ไป
นานนานนาน
เราไม่มาล่างเหรอ
ตีนะ
อ๋อตกใจนึกว่าหลอด
You'll hear thunder, you'll see lightning.
Regeneration.
And here we go.
I drink to that.
โดนอย่างเดียวเลยว่าเพื่อน
You'll hear thunder, you'll see lightning.
เติมเลือดแป๊บ สวย
Easy there, short legs. You can't win this.
สวยสวยสวยดึงคีบมาสวย
You're more than I like smacking you around.
สวยรอดสวย รอด
I drink to that.
เอากูลืมไปไอ้เฮียกูติดอันนั้น สถานะนั้นอยู่ไอ้
Easy there, short legs.
สัตว์ สวยสวยจัดเลย
You'll hear thunder, you'll see lightning.
โอ้จบ กัน
I drink to that.
Yeah man it's not
Easy there, short legs.
กลับบ้านก่อนครับผม กลางว่าไงรู้อยู่นี่โอเค
I battle at day so I may drink at night. Easy there, short legs. And here we go.
เออมาดิ โอ้ โหเฮ้ย
I drink to that. Easy there, short legs.
หายสองด้วยล่างหายสองผมต้องซื้อเลย ต่อวะผมลืม
You hear thunder, you'll see lightning.
อ๋อเชี่ยนั่นไง
Fuck off! You hear thunder, you'll see lightning.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Easy there, short legs. You hear thunder, you'll see lightning. I drink to that. You hear thunder,
Illusion.
เอานะเอานะเอานะ
lightning. I like smacking you around. You're next.
โอ้โหเฮ้ยวืด
I drink to that.
โอเคโอเค
You hear thunder, you'll see lightning. And here we go. Easy there, short legs. You can't win this.
โอ้โห เฮีย
I drink to that. Easy there, short legs.
โอ้ยเฮ้ยกูโดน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 
And here we go.
I like smacking you around. Easy there, short legs.
โอ้ยเยอะจริงว่ะไอ้สัตว์เอาไม่ได้เลยฟิงกูไปละ
Fuck off! You hear thunder,
เชี่ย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 กูไปก่อนกูไปก่อนกูไปก่อน
And here we go. I drink to that.
เข้าปะทะตรงนี้
โอเคไม่ใช่แฮกไปแล้ว
And
เฮ้ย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 โอ้ยเฮียมันมีสามตัวไอสัตว์เติมเลือดแป๊บหลอด
And here we go. Easy there, short legs. Fuck off! I drink to that. I'll punch you till you see the berries fly.
รอแป๊บรอแป๊บเฮ้ยเฮ้ยไปโลไปโลไปโลแหลม
หอคอยซุ่มเทพตอนนี้กองอ้อเนาะ
Easy there, short legs.
เฮ้ยสวยดิโอ้ยเฮ้ย
ตายวะสัวดักแนวกันเบิดเลย
เออเอาแม่งดิโอ้โหเอาเอานึกว่ากูแตกเฮ้ยขอบคุณมากเพื่อน
Easy there, short legs.
ผมผมว่าผมตายแล้วเมื่อกี้ไอ้เหี้ยรอดเฉยเลยสัสรอดได้ไงเนี่ยรอดเฉยเลยไอ้แค่แค่รอดเฉยตัวนี้ตี้
Easy there, short legs.
ผมกลัวทีมนั้นมันจะไม่สู้ดิเพราะทีมผมมันนำมาเยอะแล้วเหมือนกัน
And here we go.
ไม่ได้นำมาเยอะหรอกนำมาเยอะมากๆเลยท่านผู้ชม
Ultimate Warrior.
เฮ้ยผมต้องไปผมต้องปา
Fuck off! I'll punch you till you see the berries fly. Hey, my favorite part.
เฮ้ย
Easy there, short legs.
โอ้โหเฮ้ยสวยเอาจุดอะไรวะผมยืนแหลมเพื่อให้เพื่อนมันเอานะเมื่อกี้อันนี้เรื่องจริงนะไม่ได้อ้างเลยนะ
Regeneration.
ล่างมันมาล่างมันมาหลอดเล่นเป็นมาชอบเลยแมงโลกรอบม่วงด้วย
You'll hear thunder, you'll see lightning.
โหเจ็บ
I battle at day, so
รอแป๊บ
drink at night. And here we go.
เดี๋ยวเข้าให้รอแป๊บ
Fuck off! I'll punch
เฮ้ยได้นะ เฮ้ยได้ตามนี่ตามตามได้ไหมตามได้ไหมอะเพื่อน สวย โหกูตายฟรีอีกแล้วกูเข้าให้เพื่อนตลอดเลยอะ กูนี่แม่งพระเอกจริงๆเลยว่ะ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
จะไม่มีใครตามเราดิ
One drink for you, one for you, ten kegs for me!
หอคอยซุ่มเทพตอนนี้
กองเหมาะยอ
กองอ้อญอ
Easy there, short legs. You can't win this.
กูโดนแล้วเว้ย
You'll hear thunder, you'll see lightning.
โอ้โห กูมาเพื่อโดนแท้ๆเลยว่ะ จริงๆผมมาเพื่อโดนแท้ๆเลยท่านผู้ชมโดนให้เพื่อนอ่ะ เพื่อนมันไม่กล้าเข้าหรือยังไงวะ หลอดมันถึกกับกูอีก มีโล่บล็อกอ่ะ งั้นผมอยากได้ตัวนึงอะ ฝั่งนั้นมันไม่สู้แล้วเว้ย
Smash heads! Blather later!
ฝั่งนั้นไม่สู้แล้ว
And here we go.
เฮ้ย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 
I drink to that.
เอาแตก
Lighter!
Hear thunder, you'll see lightning.
เอาเอาเอายังไงเอาฟินมีคีป ไม่ใช่ฟินค่าเยอะชิบหายค่าแปด ผมเลี้ยงมันจนรวยอ่ะผมพูดเลย เลี้ยงมันจนอิ่มเปรมเปรมปรี เวน
I drink to that. You can't win this.
หอคอยซุ่มเทพตอนนี้กองอ้อญอ
เรียบร้อย
Smacking you around.
ไปกลางเลยครับผม
I'll punch you till you see the berries fly. My favorite part. I like smacking you around.
โอเคได้ Berserk ละมา จุดที่มึงจะเอากูลงไหมแค่นั้นแหละ เอาใครเพิกเฉยเอามังกี้เหรอ
Here we go.
ชิบหายแล้ว กูว่าแล้วทำไมเกมแปลกๆมังกี้ออกไปแล้ว
Invisibility.
Need more than fang and claw. I drink to that.
Easy there, short legs.
เอาไม่มีใครมาใช่ไหมนะ
Drink to that.
เอาผมเอาป้อมต่อนะ
You'll hear thunder, you'll see lightning. And here we
ไม่มีใครมาเอาป้อมต่อนะ
I drink to that. And here we go.
มีใครมาหรือเปล่า ตีป้อมนะครับ ไปดูตีดิมีสะเก็ดเลือดด้วย ว่าผมไปก่อนดีกว่า ไม่หายทั้งแมปละ
You'll hear thunder, you'll see lightning.
หายทั้งแมปละ
Easy there,
อันตราย
My favorite part.
หรือผมไม่ต้องมีผมก็ได้มั้งเลยมันสู้กันได้ด้วย เฮ้ยหรือไม่ได้วะ เนี่ยได้แล้วหนึ่งตัว ถ้าผมไปผมก็ได้ละ
Champion of Newerth. Illusion.
โอ้ต้องทำที่อะไรแล้วทีม
You'll hear thunder, you'll see lightning.
ชนะจัดละ
Easy there, short legs.
เอาไอ้คีบบังกู
I drink to that.
โอ้โหร้องรี
And here we go. Easy there, short legs. I'll punch you till you see
การกูแบบบลิงไปตีเขาเพื่ออะไรก็ไม่รู้
You'll hear thunder, you'll see lightning.
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้คนเก่ง
I drink to that.
ทะเลาะกันแล้วครับผมทะเลาะกันแล้ว
This.
ช่วยมึงแซนเวจไม่ต้องห่วง
You'll hear thunder, you'll see lightning. And here we go. I'll punch you till you see the berries fly.
เออ ไม่ได้ทำอะไรหรอกมึงอะ โอ้โหพวกผมว่ามันกดยอม
Here we go.
ตึดตือ
My
กดยอมแน่นอนโอ้โหฝั่งมันสู้สู้สู้ไม่เข้าไม่ไหวหรอกสี่คนอะ
I like smacking you around.
สู้ยากท่านผู้ชม นั่นไง เว้ยบอกเว้ย โอ้ยเกมนี้ก็ไม่มีอะไรเลยครับ ชิวๆเลยครับผม โอเคก็ลาไปก่อนครับผม ไปละ